สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ พาพี่น้องเก็บอีกจ้ะ เก็บกันต่ออีกรอบนึงนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็กลับกันละค่ะ มาลุยกันต่อเลยจ้ะ ข้างหน้าเฮานี่ค่ะ นี่ กระเทียมป่าเลยจ้ะ ตุปุติปิเลยจ้า นี่ค่ะ เต็มไปแล้วหนึ่งตะกร้าจ้ะ นี่ อุ๊บ มา เก็บต่อกันจักหน่อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องลงกลับแล้วจ้ะ นี่ สะออนมันหยังดอกค่ะ การบ่ได้มาอีกเนาะ มันไกลเติบเลยค่ะ อันนี้ก็จะเก็บผสมกันไปเลย ทั้งผักกูดทั้งกระเทียมเลยจ้ะ จ้ะ กระเทียมก็สวย สวยอีกแล้วพี่น้องวะ สวยอีกแล้ว สวยสไตล์ตีคือเก่าจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเก็บยากแน่จ้ะ เพราะว่ามันเป็นอันนี้เนาะ หญ้าหลาย ก็สิบ่ถนัดปานใดเด้อจ้ะเด้อ มันเก็บใส่ถุงเนาะ หักก็แปะก็แปะ เห็นมันสะออนพี่น้อง บ่เก็บก็บ่ได้จ้ะ ดูล่ะพี่น้องเนี่ย ไว้ติสะออนจังได้ มาโขดมาโพ บักโม่บักแตง เจ้าก็มาอยู่กันแอดเนียดแท้ แต่ว่าแถวนี้หลายๆ เด้อผักกูดพี่น้อง มีไปหมดเลยค่ะ ผักกูดบ้านนี่ บ่แม่นแต่ทางบ้านตีเด้ มันก็แถวนำกันนะพี่น้องเนาะ เป็นอันนี้ เป็นนำกันจ้ะ เป็นคลองนำกันเนาะ ก็สิมีไปนำกันหมดเลยจ้ะ เจ้าขุดเหง้าขุดหยังมันไปถมที่มันก็ขึ้นไปหมด แต่ส่วนมากมันจะอยู่ตามข้างลำธารจ้ะ ผักกูด เก็บสากบ่ได้พี่น้อง ย่างลงมานี่ก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเก็บกระเทียมป่าต่อจ้ะ มันมาก มันอีหลีพี่น้องเอ้ย อุ๊บ จ้ะ หลายแฮงจ้ะ ขนาดย่างอยู่นี่เด้นี่ บ่ได้ไปไสเด้จ้ะ เปาะๆ แปะๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เอาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวตีขออนุญาตพาพี่น้องเก็บอันกระเทียมป่าต่อนะจ๊ะเนาะ เอานี่ก่อนค่ะ เดี๋ยวพาลงไปเก็บกระเทียมป่าแล้ว เดี๋ยวก็สิเฮ็ดกระเทียมป่า สิบ่ได้กระเทียมป่าจ้ะ มัน เก็บกับผักกูดกับมัน ได้ถุงหนึ่งแล้วจ้ะ กระเทียมป่าต่อค่ะพี่น้อง เก็บ เอา เก็บกระเทียมป่าต่อจ้า ต่อกันเลยนะคะเนาะ เมื่อกี้พาพี่น้องเก็บผักกูดแล้วจ้ะ กระเทียมป่าไปนำบัดที่นี่ โอ้ย เก็บเอาหม่องนี้ เข้าไปเก็บอีกหม่องหนึ่งจ้ะ ค่อยสิได้แยกกันนะพี่น้องเนาะ นี่ ปุ๊บ เทียมป่า หอมหอมพี่น้อง เหลาเลยจ้ะ เอามีดตัดเอาบ่ได้เด้อจ้ะ เด้อ ตีบ่มีไผถือกล้องให้ มันตั้งบ่ได้ค่ะ มันเป็นเนินพี่น้อง ตีต้องใช้มือดึงเอาจ้ะ กระเทียมป่าเลยค่ะ ตรงช่วงก้านมันอร่อยเลยค่ะ มันหวานเนาะ ไป เดี๋ยวตีพาพี่น้องเก็บอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ ตรงนี้เอาซ้ำนี่สักก่อน ฝนจะตกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเอาฝั่งทางพุ้นจ้ะ นู่น ฝั่งทางพุ้นเนาะ ตอนนี้จะพาพี่น้องทั้งเก็บผักกูดทั้งกระเทียมเลยค่ะที่นี่ ใส่ไปด้วยกันเลย บ่แยกแล้วจ้ะ อันนี้เก็บให้เจ้าของแล้วเนาะ อุ๊บ เมื่อกี้เก็บให้หมู่นำจ้ะ แยกเพิ่นให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ จะบ่ได้สลับกันจ้ะ เผื่อเพิ่นอยากได้ผักกูดกะเอาแต่ผักกูด อวบๆ จ้ะ อวบๆ EP นี้แยกให้เลยจ้า ไผมักเก็บ อันจะได้ฟิลสองอย่างจ้ะ ได้ทั้งฟิลผักกูด ได้ทั้งฟิลกระเทียมป่านำจ้ะ เอา สิพาพี่น้องข้ามไปฝั่งทางนู้นจ้ะ มาเด้อจ้ะ มาเด้อพี่น้องจ้ะ มาเก็บนำกันกับตีจ้ะ มันม่วน หักป๊อแปะป๊อแปะ ดึงผดๆ เล่าๆ นี่ค่ะ ตีเก็บผัก ตีบ่เก็บซ้าเด้อพี่น้อง บ่ทันใจ วิ่งอยู่คนเดียวนี่ค่ะ บ่ธรรมดาได้ตีนี่ ปานวิ่งมาราธอนพุ้นละจ้ะ อ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลาวตับๆ เอาเลย ปานถอนกล้าละจ้ะ งานนี้ มาแคมปิ้งกับมาเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้กลับบ้านอยู่ มาเลาะต่อเลยจ้ะ เฮาได้ผ่านมาทางนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็แวะมาเบิ่งจักหน่อยจ้ะ ทางเขาก็ว่าแม่น ทางเขาเพิ่นก็ว่าแม่นหิมะบ่ทันได้ละลาย เอ้ย แต่หิมะข้างเทิงนี่บ่ทันได้ละลายจ้ะ ว่าข้างล่างมันมีหิมะอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาเด้อจ้ะ ทำเวลา ทำเวลา ฝนจะตก หำอีหล่าค่ะ หันให้เบิ่งความสั้นก่อนพี่น้อง สั้นบ่ค่ะคุณ สั้นเลยค่ะ โอ๊ย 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 ตะกร้าร่วง ตะกร้าร่วง เทียมป่า เทียมป่ากับผักกูดเอ้ย เยอะแยะไปไหนกัน เสียงกระต่ายกระรอกฮ้อง หลายคักผักกูดพี่น้องเอ้ย เสียสะออนอันใดบัดนี้ มันหลายโพดโพ ผักกูดก็หลาย เทียมป่าก็หลาย จะสะออนอันไหนก่อนกันเนาะ พี่น้องเอ๋ย ถ้ามีหมู่มากก็สิม่วนเนาะค่ะเนาะ นี่คนนั่นคนนี้เว้านำเนาะ เก็บคนเดียวก็สิบ่ปานใดเด้อจ้ะ พู้นน่ะ เห็นบ่กระเทียม โอ้ เห็นบ่อันผักกูด เนี่ย ผักกูดจ้ะพี่น้อง อยู่ดีๆ ตะกะ อย่าเพิ่งลงไป วันเดี๋ยวพาลงจักหน่อย ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็พาลงแล้ว เต็มตะกร้าก็จะไปแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ หลายโพดโพบ่พี่น้อง อ่อนเนาะจ้ะ บางประเทศผักแต่ละอย่างก็บ่มีคือกันเด้อจ้ะเด้อ บางอย่างบ้านตีก็บ่มีคือจั่งบ้านอื่นเพิ่นเนาะจ้ะ บางอย่างก็หลายโพด โอ้ย ดีละสะออนพี่น้อง เนี่ย อันนี้ออกดอกแล้ว งามเนาะ เนี่ยจ้ะ เก็บอีกจักหน่อยก็ไปแล้วค่ะ อีกจักหน่อย อีกจักหน่อย ออกดอกแล้ว ผักกูดพี่น้อง สะออนคักจ้ะ หลายให้ ก็ไม่ได้ ต้องทำเวลา คนถ่าเขาก็ถ่าจ้ะ เด็กน้อยสิงอแงจ้ะเนาะ ที่เก็บตรงนี้ที่ก็จะไปแล้วจ้ะ อันโตแถวอยู่บ้าน เอาไปปลูกกำลังสิออกจ้ะพี่น้อง แต่ผักกูดพี่น้องเอ้ย จะหลายให้ สะออนหลาย โอ้ย มื่นก็มื่น สะออนหลาย บ้านตีนบ่มีคือบ้านเพิ่นจ้ะ มันไม่มี มีอยู่มันมีแต่ผักกูด แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่มีจ้ะกระเทียม ไปซื้อเพิ่นก็แพงแพงเลยจ้ะ บ่แม่นว่าถูกเด้ สามต้น 80 กว่าโครนจ้ะ สมัยแต่กี้ซื้อมาปลูกเด้ ตีน่ะ บ่ฮู้มันมีอยู่นี่เนาะ ซื้อมาปลูกเอาจ้ะ ย้อนว่าอยากกินเพิ่นหลายว่าซั่นเถาะ ตอนนี้บ่ซื้อแล้ว ขับรถมาเอาจ้ะ ไกลแน่ก็ซ่างมัน มันก็ได้มาเก็บนำเนาะ มันก็ได้ม่วนนำจ้ะ คลิปนี้ก็จะลงแล้วจ้ะพี่น้อง ลงไปแล้วจ้ะ แม่เราสิถ่า อ่ะ ผักกูดก็ยังหลายอยู่จ้ะ เห็นไหม เอาจ้ะพี่น้อง พอแล้วจ้ะ กลับบ้านกันเฮา เนาะจ้ะเนาะ หาอันนั้นก็สิพามาเก็บใหม่จ้ะ หาเดี๋ยวผ่านมาอีก เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า ขนาดว่าสิลาไปก่อน มือก็ยังสั่นมับๆ อยู่พี่น้อง ไปจ้ะ บ๊ายบายค่ะ